ทุกคนค่ะทุกคนเคยกินแกงร้อนไหมคะ มันคือแกงกะทิใส่วุ้นเส้น ไม่แน่ใจว่าใครเคยกินบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแกงร้อนเนี่ย มันทำยังไงกินยังไงเป็นเมนูวัยเด็กที่ดิฉันกินมาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะ ไปไปดูวิธีการทำกัน
อ่ะวัตถุดิบที่ใช้กะทิ อันนี้เป็นสามเกลอที่โขลกกับกะปิกับเอ่อตัวกุ้งแห้ง แล้วก็มีฟองเต้าหู้ มีดอกไม้จีน มีวุ้นเส้น มีเต้าหู้ขาวนะคะ มีเห็ดหูหนู แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ เอากะทิลงไปตั้งผัดกับเครื่องแกงนะฮะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ผัดผัดผัดลงไปกับกะทิแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยน้ำล้างครก หลังจากนั้นก็ปรุงรสใช้น้ำปลาผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วพอมันเดือดเนี่ยก็ใส่หมูสามชั้นลงไป ใครจะใส่ไก่สับ หรือใครอยากจะใส่กุ้งก็ตามสะดวก แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูกับเต้าหู้ ฟองเต้าหู้แช่น้ำกับดอกไม้จีนที่แช่น้ำเอาไว้จนพองแบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างมันเดือด หลังจากนั้นเราจึงจะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นจะเป็นสดก็ได้แช่น้ำก็ได้ พอมันเดือดและชิมรสตามใจชอบมันต้องมีหวานมีเค็มนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนปิดแก๊สพร้อมกิน
ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงร้อนที่บอกเนี่ยคือแกงกะทิใส่วุ้นเส้นนี่ไง ใครเคยกินบ้าง และแถวบ้านเรียกเมนูอะไร น่ากินปะ ไปกินข้าวกันเถอะนะ หิวอะ